สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับกระต่ายพระเครื่องนะคะ มีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้พี่ทุกท่านนะคะ เหมือนเดิมเลย ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะคะ ทุกรายการค่ะ วันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะคะอันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะคะ ที่พระสมเด็จนะคะ เรามาเริ่มองค์แรกกันที่พระสมเด็จนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษค่ะ องค์ละ องค์ละ สองร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษองค์ละ สองร้อย บาทนะคะ ปิดคู่ สามร้อย บาท ปิดคู่ สามร้อย บาทค่ะ อันนี้รายการที่หนึ่งนะคะ อันนี้รายการที่หนึ่งนะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการที่หนึ่ง ต่อไปรายการที่สอง ต่อไปเป็นรายการที่สองพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ชมเนื้อดูเนื้อนะคะ ชอบองค์ไหนเลือกดูได้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะดูเนื้อชมเนื้อได้เลยนะคะ ถูกใจปิดองค์ละ สองร้อย บาทนะคะ องค์ละ สองร้อย บาทรายการที่สอง ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นเกศชโยแบบนี้เลยนะคะ เกศชโยชั้นสวยๆแบบนี้คมๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ที่สามนะคะ สองร้อย บาท องค์ละ สองร้อย บาทนะคะ อันนี้องค์ที่สามนะคะ พระเกศชโยนะคะ แบบนี้เลย ให้ดูด้านหลังนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์ที่สี่เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆ มีรูปด้านหลังเป็นเหมือนรูปเรือนะคะ เป็นเหมือนรูปเรือนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ มาส่องด้านหน้าให้ดูให้ชมกันด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้เราส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สี่ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้า เป็นพระเกศชโยนะคะ เป็นพระเกศชโย อันนี้จะเป็นของรุ่นเขื่อนไม้นะคะ รุ่นเขื่อนไม้สองสี่แปดห้า อ่า อันนี้นะคะ เดี๋ยวมาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อดูความเก่า ความแตกรายงาน รอยชั้นชัดเจนนะคะ อันนี้พระเกศชโยองค์ที่ห้านะคะ สำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ สามารถย้อนกลับไปดู อี พี เก่าได้นะคะ น้องยังพอมีพระบางองค์นะคะ ที่เผื่อพี่ๆถูกใจชอบใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อน้องได้เลย นะคะ อันนี้เป็นองค์ที่ห้านะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะ องค์ละสองร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่หก เอามาเป็นสมเด็จ ลงรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นรูปเจดีย์แบบนี้เลยนะคะ เรามาส่องเนื้อใกล้ๆให้ดูชัดๆนะคะ องค์ละสองร้อยบาท อันนี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบสี่นะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ทุกรายการเลยนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ทุกรายการเลยนะคะ อันนี้รายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตาหลวงปู่มหาศิลานะคะ พระปิดตาหลวงปู่มหาศิลานะคะ มาส่องให้ดู มาส่องให้ดูความสวยขององค์พระนะคะ ด้านหลังอักขระยันต์ชัดเจนนะคะ ด้านหลังอักขระยันต์ชัดเจนนะคะ รุ่นปลดหนี้นะ อันนี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดเอาเป็นแบบนี้เลย เอาเป็นเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นอีกองค์หนึ่ง ด้านหลังอักขระยันต์ยันชัดเจนเลยนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ให้ส่องให้ดูด้านหน้าใกล้ๆนะคะ ให้ชมเนื้อมวลสารกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่แปดนะคะ อันนี้องค์ที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้า ไหนๆเราก็อยู่กันที่หลวงปู่มหาศิลานะคะ เอาเป็นรูปภาพท่านนะคะ มีมาหนึ่งภาพนะ มีมาหนึ่งภาพหนึ่งบานแบบนี้นะคะ ให้ราคาพิเศษแค่สองร้อยบาทนะคะ ภาพละสองร้อยบาทนะคะ รูปภาพท่าน รูป รูปภาพหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังมีตอกปั๊มตาวัดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่เก้านะคะ หลวงปู่มหาศิลารายการที่เก้าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบ เอาเป็นพระรูปภาพก่อนนะคะ เอาเป็นรูปภาพพระก่อนนะคะ อ่า เอาเป็นหลวงปู่สวงด้วยนะคะ หลวงปู่สวงอันนี้เป็นรายการที่สิบนะคะ บานละสองร้อยบาท บานละสองร้อยบาทหลวงปู่สวงนะคะ ต่อไป อ่า เราก็ยังอยู่กันที่รูปภาพนะคะ เอาเป็นรูปภาพคุณแม่บุญเรือนนะคะ เป็นรูปภาพคุณแม่บุญเรือนปั๊มต้านหลังแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ได้มาสามภาพสาม เขาเรียกว่าสามองค์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นของคุณแม่บุญเรือนนะคะ บานละสองร้อยบาท สองบานสามร้อยนะคะ ราคาพิเศษกันเลย อันนี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดค่ะ แม่ชีบุญเรือนรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดกันบ้างนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดกันบ้างนะคะ เนื้อหลวงปู่ทวดแบบนี้เลยนะคะ ดูเนื้อว่านเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เหมือนจะเป็นเนื้อว่านนะคะ อันนี้น้องก็เรียกไม่ถูกนะ แต่อยากจะเรียกนะ เป็นเนื้อดำๆแบบนี้ ปิดเหมือนเป็นรอยลงรักปิดทองมาด้วยนะคะ องค์นี้ อันนี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สิบสาม เอาเป็นหลวงปู่ทวดกันไปก่อนนะพี่ เอาเป็นหลวงปู่ทวดกันไปก่อนนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะ องค์ละสองร้อยบาท สององค์ปิดคู่กันนะคะ ปิดคู่กันสามร้อยบาท ปิดคู่กันสามร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ทุกรายการเลยนะคะ อันนี้องค์ที่สิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสี่ องค์ที่สิบสี่ เอาเป็นหลวงพ่อเงินกันบ้างนะคะ วันนี้ วันนี้เช้านี้ได้หลวงพ่อเงินมาหลายรายการเหมือนกันเลยนะคะ เช้านี้ เช้านี้ อี พี นี้ได้หลวงพ่อเงินมาหลายรายการนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ แม่ค้าไม่ทราบปีไม่ทราบพศนะ เห็นเป็นหลวงพ่อเงินก็ถือว่าสวยแล้วนะคะ เห็นเป็นหลวงพ่อเงินก็เห็นว่าสวยแล้วนะคะ องค์นี้มีคราบเขียวๆแบบนี้ เขียวๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ ดูจากความสวยนี่ความเก่าคลาสสิกนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่สิบสี่ นี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้า ต่อไปเป็นองค์ที่สิบห้า จะเป็นคนละพิมพ์กับเมื่อกี้นะคะ องค์นี้จะองค์เล็กกว่านิดนึง องค์นี้จะองค์เล็กกว่านิดนึงนะคะ เรามาซูมให้ดูกันนะคะ เรามาซูมให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ซูมให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเหมือนเดิมเลยนะคะ องค์ละสองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่สิบห้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบหกเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อแบบนี้นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ องค์ละ องค์ละสองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูความดูคราบความเก่านะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบหกนะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ได้มาแต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ส่องให้ดูหน้าดูเนื้อพระแบบนี้กันเลยนะคะ ส่องให้ดูหน้าดูเนื้อพระแบบนี้กันเลยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ด้านใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปด ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เราก็ยังอยู่กันที่หลวงพ่อเงินนะคะ วันนี้ได้มาหลายองค์เลยนะคะ เป็นงานหล่อนะคะ เป็นงานองค์พระหล่อแบบนี้นะคะ อันนี้รายการที่สิบแปด ส่องให้ดูความสวยกันนะคะ มาส่องให้ดูความสวยกันนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่ สิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบแปดนะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้า เอาเป็นหลวงพ่อทบนะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ วัดชนแดนนะคะ เป็นงานหล่อนะคะ ส่องให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูความเก่าชัดๆแบบนี้เลยนะคะ มีรอยปิดทองมาด้วยนะคะ สำหรับองค์นี้รายการที่สิบเก้านะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ใต้ฐานแบบนี้เลยนะคะ มีเลขเขียนมาด้วยนะคะ เลขเก้าสี่นะคะ อ่า อันนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า อันนี้จะเป็นพิมพ์หน้าฝรั่งนะคะ เดี๋ยวมาส่องให้ดูใกล้ๆกันนะคะ หลวงพ่อทบนะ หลวงพ่อทบนะคะ องค์นี้ แบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยนะคะ ให้ส่องให้ดูความคมชัดความสวยขององค์พระงานหล่อโบราณนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นหลวงพ่อปานนะคะ เป็นหลวงพ่อปานมีด้านหลังฝังตะกรุดมาแบบนี้ด้วยนะคะ มีรอยฝังตะกรุดมาแบบนี้ด้วย ส่องให้ดูกันใกล้ๆนะคะ มาส่องให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ องค์ละสองร้อยบาท ปิดคู่กันสามร้อยบาทนะคะ ปิดคู่กันสามร้อยบาท อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นพระราหู เดี๋ยวส่องให้ดูหน้าท่านกันใกล้ๆนะคะ ส่องให้ดูหน้าท่านใกล้ๆกันนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม เป็นหลวงพ่อฉัตรชัยนะคะ เป็นหลวงพ่อฉัตรชัยแบบนี้นะคะ ส่องให้ดูหน้าพระท่านใกล้ๆกันเลยนะคะ ดูความเก่าของเหรียญนะคะ ดูความเก่าความสวยความคมชัดของเหรียญนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ เหรียญละสองร้อยบาทนะคะ เหรียญละสองร้อยบาท ส่องให้ดูหน้านะคะ จมูกคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ รุ่นปลาสวายนะ เป็นรุ่นปลาสวายนะคะ ด้านหลังอักขระยันต์ยังชัดเจนเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า อันนี้ไม่ทราบชื่อพระนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า เดี๋ยวส่องให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูกันนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ แบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ แบบนี้นะคะ ส่องให้ดูหน้ากันใกล้ๆชัดๆนะคะ ส่องให้ดูหน้ากันใกล้ๆชัดๆ ดูผิวให้ชัดนะคะพี่ แบบนี้เลยนะคะ ส่องด้านหลังให้ดูด้วยนะคะ ส่องด้านหลังให้ดูด้วยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญาแบบนี้เลย เก่าๆนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ อันนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์ละสองร้อยบาท องค์ละสองร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ทุกองค์เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด อันนี้ เป็น เขาเรียกว่า พระอะไรนะ นึกไม่ออกเลย เป็นพระศิวลีนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะ องค์ละสองร้อยบาท สององค์สามร้อย ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ อันนี้รายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า เป็นหลวงพ่อเขียนงาน เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเขียนแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ รูปหล่อ รูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะคะ แบบนี้เลย ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ส่องให้ดูความคมชัดของเหรียญใกล้ๆกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายแบบนี้นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ บางบาง อี พี ได้มา บาง อี พี ได้มาแบบนี้นะคะ บาง อี พี ก็ได้มาแบบนี้นะคะสำหรับชุดนี้ ชุดนี้จะมีหลวงพ่อเงินเยอะนะคะสำหรับพี่ๆสายหลวงพ่อเงินดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ราคาเบาๆองค์ละสองร้อยบาท แต่อันนี้เป็นหลวงพ่อหน่ายนะ มาโฆษณาหลวงพ่อเงินจะได้หนู อันนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ใช่ไหม แค่นับเลขหนูยังหลงแล้วสามสิบค่ะ ขอโทษด้วย ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อสุขสุขนะคะ เป็นหลวงพ่อสุขนะคะ ส่องให้ดูหน้าพระกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูหน้าพระท่านใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ดูความสวยนะคะ มาชมความสวยของเหรียญนะคะ เหรียญละสองร้อยบาท เหรียญละสองร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะ อันนี้เป็นเหรียญที่สามนะคะ เป็นรูปพระพุทธรูปแบบนี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปแบบนี้นะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้รายการที่สามสิบสองนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้ รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสาม สามสิบสาม อันนี้เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูกันนะคะ วันนี้ได้มาสอง สององค์นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ได้มาสององค์นะคะ อันนี้เป็นองค์ที่สามสิบสามนะคะ นี่นะ ต่อไปองค์ที่สามสิบสี่ ต่อไปองค์ที่สามสิบสี่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นองค์ที่สามสิบสี่นะคะ มาส่องให้ดูหน้านะคะ มาส่องให้ดูหน้าดูเนื้อมวลสารกันนะคะ มาส่องให้ดูหน้าดูเนื้อมวลสารกันนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบห้า องค์ที่สามสิบห้าเป็นหลวงปู่โต๊ะแบบนี้เลยนะคะ เนื้อแบบนี้เลยนะคะ สวยนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้สวยคมชัดเจนนะคะ องค์ที่สามสิบห้านะคะ อันนี้เป็นองค์ที่สามสิบห้านะ สองร้อยบาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้เลยนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้เลยนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่สามสิบห้านะคะ เป็นองค์ที่สามสิบห้านะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้เลย ต่อไปองค์ที่สามสิบหกต่อไปองค์ที่สามสิบหกเป็นกุมารกวักนะคะ กวักสองมือด้วยนะคะ องค์นี้ กวักสองมือด้วยนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ น้องไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ แต่เป็นกุมารกวักสองมือแบบนี้เลยนะคะ องค์ละสองร้อยบาท สององค์ ปิดสององค์สามร้อยนะคะ ปิดวันนี้คู่ละสามร้อยนะคะ เลือกได้ทุกรายการค่ะ ได้ทุกรายการนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบหก ต่อไปสามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ พระรอดหรือพระอะไรนะหนู หนูลืมอ่ะ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่ อาจจะเรียกชื่อพระผิดนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้พี่ๆดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้ ต่อไปองค์ที่สามสิบแปด ต่อไปองค์ที่สามสิบแปดเป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังไอ้ไข่ อันนี้มาให้ราคาพิเศษเลยนะคะ องค์นี้น้องมาให้ราคาพิเศษเลยนะคะ องค์ละสองร้อยบาท องค์ละสองร้อยบาท สององค์ ไปจับคู่กับองค์ไหนก็ได้นะคะ องค์นี้ไปจับคู่กับองค์ไหนก็ได้นะคะ ได้ในราคาสามร้อยบาทนะคะ คู่ละสามร้อยบาทนะคะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า อันนี้เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวง หลวงปู่แหวนนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ หน้าพระแบบนี้เลยนะคะ หน้าพระแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้ หลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่ยังไงน้องก็ฝากพี่ๆนะคะ กดติดตามน้อง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะหาพระบ้านๆสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ